วยประหลาด สวยประหลาดวันนี้มาบ้านคุณยายนะคะ มาเที่ยวเล่นบ้านคุณยายนะคะ ก็สวยนะคะ ดอก ดอกสีม่วง แต่หมากมันก็จะเป็นสีเหลือง โอ้โห สวยประหลาดทุก ตรงนี้จะเป็นต้นดอกพลับพลึงนะคะ ดอกพลับพลึงนี่ก็จะหาดูยากอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ มันก็จะได้ความได้สีสันนี่แหละความงาม เพราะสีสันของมันนะคะ สีสันของมัน อันนี้ก็จะชอบปลูกไม้ประดับ ตัวนี้ก็พลับพลึง พลับพลึงบ้านจันเจ้าก็มีนะคะ หญ้านี่ทำให้มีชีวิตชีวา ยังติดใจแต่ดอกอันนี้นะ ให้ความสวยงามค่ะ พี่น้องสวยงามหลาย มันก็จะได้ความได้สีสันนี่แหละความงาม เพราะสีสันของมันนะคะ สีสันของมัน อันนี้ก็จะพิเศษ ผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อยนะ ผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อย วันนักขัตฤกษ์อะไรสักอย่างนะคะ พรุ่งนี้ ถนนเส้นกลางหมู่บ้าน ที่ว่าให้มันเป็นพุ่มสวย อันนี้ก็เจ้าของบ้านก็จะเจตนาให้มันขึ้นสูงนะคะ แต่มันก็ได้ความสวยงามอีกแบบนะ จะมองมุมไหนบ้านพี่สาวค่ะ ติดกับบ้านคุณยายนี่ เขาชอบปลูกไม้ประดับทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจะออกดอกตลอดปีด้วย ก็นานๆมันก็จะออกดอก บรรยากาศยามแลงมาดูพืชพันธุ์ต้นไม้เรา โลกนี้ประดับด้วยต้นไม้ต้นมาตอมเพื่อนคนไหนรู้จักก็บอกด้วยนะคะ ดอกอะไรเนาะ มันก็จะขึ้นสูงมากพิเศษแล้วก็ได้แหงนดูเลยนะคะ ได้แหงนดู แบบก็สุดความสามารถของแต่ละคนนะคะสำหรับพนักงานเฟสสีสันมันน่ากินนะคะ เพื่อนๆสีสันน่ากิน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปลูกกินกันนะคะ ปลูกประดับแบบน้ำโรงเรียนวันนี้ก็วันหยุดอยู่นะคะ พรุ่งนี้ก็เห็นว่าเป็นวันหยุดอีกวัน วันจันทร์เขาจะหยุดชดเชย ก็จะเป็นให้ความสวยงาม สวยประหลาด สวยประหลาดวันนี้มาบ้านคุณยายนะคะ มาเที่ยวเล่นบ้านคุณยายนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นดอกพลับพลึงนะคะ ดอกพลับพลึงนี่ก็จะหาดูยากอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ให้มันเป็นพุ่มสวย อันนี้ก็เจ้าของบ้านก็จะเจตนาให้มันขึ้นสูงนะคะ แต่มันก็ได้ความสวยงามอีกแบบนะ จะมองมุมไหนให้มันเป็นพุ่มสวย อันนี้ก็เจ้าของบ้านก็จะเจตนาให้มันขึ้นสูงนะคะ แต่มันก็ได้ความสวยงามอีกแบบนะ จะมองมุมไหนได้ที่มีประโยชน์นะคะ ก็มีทั้งโหระพานะคะ อันนี้โหระพา อันนี้กะเพรา กะเพรา ลูกผักกิน สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ เป็นถนน เส้นกลางหมู่บ้านเลย ออกไปตรงนี้นะคะ ถนนเส้นกลางหมู่บ้าน เออเพิ่งสังเกตวันนี้ว่ามันสวย สวยๆนะคะ ก็จะมีผีเสื้อตัวนี้น้อยมาตอมด้วย ผีเสื้อตัวนี้น้อยเองค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ความสวยงาม เป็นถนน เส้นกลางหมู่บ้านเลย ออกไปตรงนี้นะคะ ถนนเส้นกลางหมู่บ้าน วันนักขัตฤกษ์อะไรสักอย่างนะคะ พรุ่งนี้ ถนนเส้นกลางหมู่บ้าน ที่บ้านเป็นถนน เส้นกลางหมู่บ้านเลย ออกไปตรงนี้นะคะ ถนนเส้นกลางหมู่บ้าน มันก็จะขึ้นสูงมากพิเศษแล้วก็ได้แหงนดูเลยนะคะ ได้แหงนดู ทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจะออกดอกตลอดปีด้วย ก็นานๆมันก็จะออกดอก มาตอมเพื่อนคนไหนรู้จักก็บอกด้วยนะคะ ดอกอะไรเนาะ บ้านพี่สาวเขาติดกับบ้านคุณยายนี่ เขาชอบปลูกไม้ประดับ โอ้โห นักเรียน ไปเล่นที่สนาม ให้มันเป็นพุ่มสวย อันนี้ก็เจ้าของบ้านก็จะเจตนาให้มันขึ้นสูงนะคะ แต่มันก็ได้ความสวยงามอีกแบบนะ จะมองมุมไหนอันนี้กะเพรา กะเพรา ลูกผักกิน ให้ความสวยงาม หญ้านี่ ทำให้มีชีวิตชีวา ยังติดใจแต่ดอกอันนี้นะให้ความสวยงามค่ะพี่น้องสวยงามหลาย ก็สวยนะคะดอก ดอกสีม่วง แต่หมากมันก็จะเป็นสีเหลือง โอ้โหสวยประหลาดหญ้านี่ ทำให้มีชีวิตชีวา ยังติดใจแต่ดอกอันนี้นะให้ความสวยงามค่ะพี่น้องสวยงามหลาย ได้ที่มีประโยชน์นะคะ ก็ มีทั้ง โหระพานะคะ อันนี้โหระพา ก็สวยนะคะดอก ดอกสีม่วง แต่หมากมันก็จะเป็นสีเหลือง โอ้โหสวยประหลาดหญ้านี่ ทำให้มีชีวิตชีวา ยังติดใจแต่ดอกอันนี้นะให้ความสวยงามค่ะพี่น้องสวยงามหลาย ทุก ตรงนี้จะเป็นต้นดอกพลับพลึงนะคะ ดอกพลับพลึงนี่ก็จะหาดูยากอยู่นะคะไม่ใช่ว่าจะ ปลูกได้ให้มันเป็นพุ่มสวยอันนี้ก็ เจ้าของบ้านก็จะเจตนาให้มันขึ้นสูงนะคะแต่มันก็ได้ความสวยงามอีกแบบนะ จะมองมุมไหน สวัสดียามแลงค่ะพี่น้องอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะก็สวยนะคะดอก ดอกสีม่วง แต่หมากมันก็จะเป็นสีเหลือง โอ้โหสวยประหลาดทุก ตรงนี้จะเป็นต้นดอกพลับพลึงนะคะ ดอกพลับพลึงนี่ก็จะหาดูยากอยู่นะคะไม่ใช่ว่าจะ ปลูกได้ให้มันเป็นพุ่มสวยอันนี้ก็ เจ้าของบ้านก็จะเจตนาให้มันขึ้นสูงนะคะแต่มันก็ได้ความสวยงามอีกแบบนะ จะมองมุมไหนได้ที่มีประโยชน์นะคะ ก็ มีทั้ง โหระพานะคะ อันนี้โหระพาทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจะออกดอกตลอดปีด้วยก็นานๆมันก็จะออกดอก ไปพิเศษ ผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อยนะ ผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อย ถ้าไม่ปล่อยให้สูงแล้วก็ตัดตอนลงได้นะคะเพื่อที่จะ บรรยากาศยามแลงมาดู พืชพันธุ์ต้นไม้เรา โลกนี้ประดับด้วยต้นไม้ต้นบรรยากาศยามแลงมาดู พืชพันธุ์ต้นไม้เรา โลกนี้ประดับด้วยต้นไม้ต้นวันนักขัตฤกษ์อะไรสักอย่างนะคะ พรุ่งนี้ ถนนเส้นกลางหมู่บ้าน ที่ว่าถ้าไม่ปล่อยให้สูงแล้วก็ตัดตอนลงได้นะคะเพื่อที่จะ อันนี้จะเรียกว่าโกศลฝอย โกศลฝอยสีทอง มันก็จะไม่ออกดอกนะคะสำหรับต้นนี้มันจะไม่ออกดอก บินกัน ตอมกันเยอะเลย ตอมกันเยอะเลยเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นสูงมากพิเศษแล้วก็ได้แหงนดูเลยนะคะ ได้แหงนดู ให้มันเป็นพุ่มสวยอันนี้ก็ เจ้าของบ้านก็จะเจตนาให้มันขึ้นสูงนะคะแต่มันก็ได้ความสวยงามอีกแบบนะ จะมองมุมไหน ชอบปลูกไม้ประดับ ตัวนี้ก็พลับพลึง พลับพลึงบ้านจันเจ้าก็มีนะคะทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจะออกดอกตลอดปีด้วยก็นานๆมันก็จะออกดอก มาตอมเพื่อนคนไหนรู้จักก็บอกด้วยนะคะดอกอะไรเนาะ หญ้านี่